การเติบโตของ LINE MAN ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในวิธีที่ร้านค้ารายย่อยทำธุรกิจ และมีผลต่อการเพิ่มรายได้ของพวกเขา แต่นี่เป็นสิ่งที่ไม่ใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้น LINE MAN Wongnai มีการร่วมมือกับ Reskill Upskill ในโครงการ คนละครึ่ง plus ซึ่งเป็นโซลูชันดิจิทัลที่ครบที่สุดในตลาดมีผลในการช่วยร้านค้ารายย่อยลดต้นทุน และเพิ่มรายได้การร่วมมือนี้เป็นการเผยแพร่ความสามารถของ LINE MAN ในการเป็นโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลที่สำคัญ โดยช่วยให้ร้านค้ารายย่อยเข้าถึงลูกค้าในแบบกว้างขวางและสร้างรายได้เพิ่มขึ้น รายงานจาก LINE MAN Wongnai แสดงว่า 65% ของร้านค้าทั่วประเทศ หรือประมาณ 44,000 ร้านมีการเข้าร่วมโครงการ คนละครึ่ง plus ผ่านช่องทาง food delivery บน LINE MAN ซึ่งเป็นตลาดที่มีการใช้งานมากถึง 60%ที่สำคัญ และช่วยกระตุ้นรายได้ของร้านค้าเพิ่มขึ้นเฉลี่ย 4 เท่า นอกจากนี้ LINE MAN Wongnai ยังมีการร่วมมือกับ TTB และ Flow Account เพื่อนำเสนอ ผู้ช่วยทางการเงินอัจฉริยะ ซึ่งรวมถึงเทคโนโลยีระบบ Wongnai POS การจัดการยอดขายหน้าร้านและออนไลน์ระบบรับชำระเงินครบวงจร และเครื่องมือ AI วิเคราะห์ข้อมูลร้านค้าโดยมุ่งหมายให้ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้เรียนรู้ทักษะใหม่ Reskill หรือพัฒนาทักษะ Upskill เพื่อเติบโตในเศรษฐกิจดิจิทัล โครงการนี้ช่วยให้ผู้ประกอบการมีการบริหารธุรกิจที่แม่นยำขึ้นลดต้นทุน และเพิ่มรายได้ โดยร้านค้าสามารถขอรับ D-Voucher จากสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล DEPA มูลค่า 5,000 บาท เพื่อทดลองใช้บริการซอฟต์แวร์ Wongnai POS ฟรี 6 เดือน แต่นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจและเป็นปัญหาที่พูดถึงอยู่ โครงการนี้มีเงื่อนไขที่กำหนดให้ร้านค้าต้องปฏิบัติตามเพื่อรับสิทธิสนับสนุนจากภาครัฐร้านค้าสามารถเลือกเข้าร่วมอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายอย่างตามที่ต้องการ ร้านที่ไม่เคยขายคนละครึ่ง Delivery มาก่อน สามารถสมัครเข้าร่วมขายบน LINE MAN และผูกบัญชีกับแอป ถุงเงิน ระหว่างวันที่ 19 พฤศจิกายน ถึง 19 ธันวาคม 2568 และต้องมีอย่างน้อย 5 ออเดอร์ที่ใช้สิทธิ์คนละครึ่ง plus สำเร็จภายใน 19 ธันวาคม 2568 ร้านที่ขายคนละครึ่ง Delivery อยู่แล้ว สามารถเลือกเข้าร่วมการพัฒนาทักษะระหว่างวันที่ 19 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 19 ธันวาคม 2568 เช่น เรียนหลักสูตรทางการเงินกับธนาคารออมสิน หรืออบรมออนไลน์ จากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ ร้านค้าที่ผ่านหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการพัฒนาทักษะจำนวนไม่เกิน 400,000 รายแรก จะได้รับสิทธิ์เงิน สนับสนุนจากภาครัฐ 20%ของยอดขายที่เกิดจากโครงการคนละครึ่ง plus เฉพาะในส่วนที่ภาครัฐร่วมจ่ายสูงสุด ไม่เกิน 2,000 บาทต่อราย ซึ่งเป็นความช่วยเหลือในการเพิ่มสภาพคล่องทางการเงิน และกระตุ้นการปรับตัวในยุคดิจิทัล คุณคิดยังไงกับโครงการนี้ มีความคิดเห็นอะไรไหมว่า มันจะมีผลต่อการเติบโตของร้านค้ารายย่อยในประเทศไทย มาแบ่งปันความคิดเห็นกันในการค้นหาทางออกใหม่ ในเศรษฐกิจดิจิทัลด้วยกัน